ว่าวันที่ 25 นั้นมีพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ในตอนเย็น แล้วก็มี องค์หลวงพ่ออินถวายสันตุสโกจากวัดป่านาคำน้อยอุดรธานี ก็จะเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาในช่วง เวลาเย็น หลังจากนั้นก็จะเป็นหลวงพ่อคำสด ท่านก็จะมาแสดงพระธรรมเทศนาต่อ จากหลวงพ่ออินถวาย ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบ ว่าวันที่ 25 นั้น ให้พากันมาร่วมแสวงบุญที่วัดอาจารโรรังสีบ้านคำคา ตำบลไร่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ในช่วงวันที่ 26 ที่จะถึงนี้ก็จะมีพิธีการทำบุญตักบาตรในตอนเช้า รอบบริเวณวัด แล้วก็มีพิธีทักษิณานุปาทานอุทิศถวายบูชาพระคุณ พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระราชนิโรธรังสี หลวงปู่เทศเทศรังสีครบรอบ 120 ปีชาตกาล เป็นปีที่ 120 ที่องค์หลวงปู่เทศเทศรังสี หากท่านยังมี ดำรงธาตุขันธ์อยู่ก็จะครบรอบ 120 ปีในปีนี้ ดังนั้นท่านอาจารย์ พระครูภาวนาวรวุฒิท่านพระอาจารย์ทรงวุฒิธรรมวโร หรือว่าอาจารย์ตู่ ซึ่งเป็นอดีตพระอุปถากอดีตพระเลขานุการองค์หลวงปู่เทศด้วยท่านก็เลยดำริจัดงานครบรอบ 120 ปีชาตกาล และก็ครบรอบ 25 ปีในการก่อตั้งวัดอาจารโรรังสี มีพิธีบำเพ็ญกุศลใหญ่ ทักษิณานุปทานอุทิศบูชาพระคุณ องค์หลวงปู่เทศเทศรังสี ก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะให้ประชาสัมพันธ์บอกบุญต่อๆไป นะโยมที่มารับกระบือโคด้วย บอกพี่น้องชาวบ้านด้วย เกณฑ์พี่น้องชาวบ้านและคนข้างๆที่รู้จักกันมาร่วมแสวงบุญทำบุญตักบาตรในตอนเช้า 25 26 แล้วก็ร่วมแสวงบุญตลอดทั้งวันมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่มาหลายรูป ทั้งฝ่ายปกครองทั้งพระกรรมฐานมาหลายรูป 25 26 ที่จะถึงนี้ ญาติโยมก็บอกต่อๆกันไปนะมาร่วมพิธีทำบุญตักบาตรและฟังเทศน์ ที่วัดแห่งนี้ได้ นะไม่ว่าจะเป็นการประชาสัมพันธ์ไปทาง สื่ออินเทอร์เน็ตทางไลน์ หรือว่าทางระบบ Facebook หรือว่าทางสื่อสารต่างๆที่โยมใช้กันอยู่นั่นนะ ประชาสัมพันธ์บอกบุญแจ้งไปทาง สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆได้ ว่าวันที่ 25 ตอนเย็นมีสวดมนต์เย็นมีเทศน์ โดยหลวงพ่ออินถวาย หลวงปู่คำสด แล้วก็หลวงปู่สมหมาย ท่านก็จะได้เมตตามาเทศน์และองค์หลวงปู่บุญมี วัดถ้ำเต่าหนองวัวซอด้วย ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าคุณชั้นราช ใหม่ๆเจ้าคุณถอดด้าม และท่านก็จะเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาโปรด ชาวพุทธบริษัทและคณะศิษย์วัดอาจารโรรังสีทุกคน และประชาสัมพันธ์แจ้งบอกบุญกันต่อๆไปด้วย นะ25 26 โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมที่ได้รับการแจกกระบือโคเนี่ยให้มาร่วมบุญกัน นะ มาร่วมกันคนละไม้คนละมือ นำข้าวเหนียวมาทำบุญตักบาตรมาฟังเทศน์มาไหว้พระรับศีล มารับแจกกระบือโค มากันหลายๆคนดีโยมจะได้อุ่นหนาฝาคั่ง นะเห็นหน้าเห็นตาทุกคนทุกท่าน คณะกรรมการวัดลูกศิษย์วัดอาจารย์รังสีก็จะได้อุ่นใจ นะไม่แวะมาเที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี นะที่วัดมีให้บริการห้องน้ำฟรี มีโรงทานฟรีด้วย นะเปิดโรงทานตลอด